ความรักในปีนี้จะมีคนดีๆเข้ามาเปิดใจคุณหรือไม่ ลองมาเช็คกันนะคะ ใครที่อยู่ในสถานการณ์โสดนะ หรืออาจจะอยู่ในช่วงที่เพิ่งอกหักเพิ่งเลิกลามา ลองมาดูซิว่าถ้าคุณเปิดใจความรักในปีนี้จะมีโอกาสที่จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตหรือไม่ เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน เลือกรับพลังงานดีๆ อะไรไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะคะ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ถ้าเราเลือกที่จะเปิดใจนะ ปีนี้เราจะเจอรักดีๆเข้ามาไหม เดี๋ยวเราเลือกไพ่สักครู่นะคะ โอเค ดูเหมือนว่าในเรื่องของความรักแล้วอ่ะ คุณอ่ะจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักใครยาก แต่ถ้าเกิดว่าคุณรักใครหรือเปิดใจให้ใครแล้วอ่ะ คุณจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็ทุ่มเทให้กับเขาคนนั้น เป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ โดยที่คุณอ่ะไม่ได้สนเลยว่าคนคนนี้เขาจะมีฐานะการงานการเงินเป็นอย่างไร ด้วยความที่คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนขยันหาเงิน คุณมองว่าคุณสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ คุณก็เลยจะไม่ได้แคร์ในเรื่องฐานะของคู่หรือคนที่จะเข้ามาสักเท่าไหร่ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะอดทน พร้อมที่จะต่อสู้ หรือพร้อมที่จะเหนื่อยเพื่อคนที่คุณรักด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ด้วยความที่นิสัยของคุณน่ะ จะเป็นคนที่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง เรียกได้ว่าทำมาหากินพึ่งพาเลี้ยงดูตนเองได้เป็นอย่างดี คุณก็เลยไม่ค่อยได้แคร์สักเท่าไหร่ที่ว่าจะไปโฟกัสหรือวิ่งตาม หรือเหมือนเป็นคนที่แบบเอาความรักมาเป็นที่ตั้งไหม ไม่ใช่ เพราะหลักๆแล้วอ่ะ คุณจะเป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของการทำมาหากิน ขยันหาเงิน ขยันทำงานนะคะ จนบางครั้งอ่ะมันเลยทำให้คุณอ่ะไม่มีเวลาที่จะพาตัวเองอ่ะไปหาความรักดีๆ อันนี้จะเป็นในนิสัยของคนที่เป็นโสดนะคะ ส่วนอีกกรณีหนึ่ง ถ้าในกรณีที่คุณอ่ะเป็นคนที่เพิ่งผ่านการเลิกลา ผ่านการผิดหวังมานะคะ ความรักครั้งล่าสุดเนี่ยทำให้คุณเจ็บปวด ทำให้คุณเสียใจ คุณน่ะทุ่มเทให้กับเขา คุณรักจริง คุณซื่อสัตย์ คุณทุ่มให้เขาทุกอย่างนะคะ มอบให้ทั้ง การความรักการดูแลการเอาใจใส่หรือบางทีคุณทุ่มเทไปด้วยเรื่องของกำลังกายกำลังเงินด้วยซ้ำแต่ท้ายที่สุดสิ่งที่คุณได้รับมาก็คือความผิดหวังความเสียใจความเจ็บปวดนะคะการโดนหักหลังนะทีนี้ด้วยความที่คุณยังผิดหวังอยู่คุณก็เลยพยายามที่จะย้ายโฟกัสของคุณไปที่เรื่องการเงินการงานทำชีวิตของคุณให้ยุ่งๆเข้าไว้นะคะลึกๆแล้วคุณก็ยังคิดถึงคนเก่าก็ยังไม่สามารถที่จะ move on จากเขาได้แต่ทีเนี้ยชีวิตมันต้องเดินต่อไปคุณก็เลยเลือกที่จะเข้มแข็งเลือกที่จะก้มหน้าก้มตาโฟกัสในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานของคุณเลิกที่จะไปวิ่งตามเขาถึงแม้ว่าในใจจะยังรักแต่คุณก็พยายามที่จะเข้มแข็งพยายามที่จะอยู่ให้ได้พยายามที่จะตัดเขาออกนะคะทีเนี้ยในสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นคนโสดที่บ้างานสนใจแต่เรื่องทำงานจนไม่มีเวลาหาแฟนหรือคนที่เพิ่งอกหักนะคะแล้วก็พยายามที่จะปิดกั้นตัวเองจากความรักครั้งใหม่ทีเนี้ยคำถามคือว่าถ้าปีเนี้ย คุณเลือกที่จะเปิดใจ ปีนี้จะเจอรักดีๆหรือไม่โอเคค่ะ โชคชะตาของคุณเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าดวงความรักของคุณกำลังเปิดฟ้ากำลังเปิดแล้วก็มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักของคุณ และด้วยความที่คุณเป็นคนที่รักใครรักจริงมีความซื่อสัตย์มั่นคงนะคะปีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นแล้วก็กำลังจะส่งคนที่เข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ให้คุณคนคนนี้เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณลักษณะภายนอกของเขานะคะคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็เป็นคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์เป็นคนที่แต่งตัวดีรสนิยมดีเป็นคนทันสมัยเป็นคน friendly แล้วก็เป็นคนที่ร่าเริงเข้าสังคมเก่งและเขาจะเป็นคนที่มีทักษะโดดเด่นในเรื่องของการติดต่อเจรจาเขาเป็นคนที่คุยสนุกอารมณ์ขันมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นนะคะไม่ว่าใครพบเห็นเขาก็มักที่จะหลงไหลในเสน่ห์ของเขาและอยากที่จะเข้าหาเขานะคะคนคนนี้เขาเป็นคนที่เรียกได้ว่าในเรื่องของการงานการเงินของเขาหรือฐานะของเขาค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วดังนั้นเขาไม่จำเป็นที่จะเข้ามาแล้วจะต้องมาหวังพึ่งคุณเลยในขณะเดียวกันตัวเขาที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วเป็นฝ่ายมาทุ่มเทให้คุณด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะเขาจะเป็นสายเปย์เป็นสายดูแลนะคะดูแลดีด้วยความที่หน้าที่การงานหรือการเงินของเขาค่อนข้างที่จะมั่นคงและเขาจะเป็นคนที่อย่างที่บอกแหละว่าเขาเป็นคนที่คุยสนุกร่าเริงเขาจะเข้ามาเป็นรอยยิ้มของคุณเขาจะเข้ามาเป็นแสงสว่างให้ความสุขของคุณคุณจะสังเกตได้ว่าคนที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเป็นแค่แสงเทียนนะมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณสว่างหรือมีความสุขสักเท่าไหร่แต่ในขณะเดียวกันคนนี้มาเป็นแสงอาทิตย์เลย นะคะ และสังเกตดีๆเนี่ยไพ่ใบเนี้ยที่เป็นดวงตะวันเนี่ยกับไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าเขาจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามาทุ่มเทความรักนะ การงานการเงินนะ สิ่งของมากมายนะคะ แล้วก็คนคนนี้เขาจะเหมือนกับว่าถ้าเข้ามาแล้วอ่ะถ้าคุณสามารถเปิดใจเขาได้อ่ะ เมื่อเขารักคุณแล้วอ่ะ เขารักจริง เขามั่นคง ด้วยความที่เขาเป็นคนเปิดใจยาก แต่เมื่อเขาเปิดใจแล้วอ่ะ เขาจะสม่ำเสมอนะคะ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณนะ คุณจะเปิดโอกาสให้เขาหรือไม่ แต่หมอมองว่าเนี่ยเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ แสงสว่างแห่งความหวังนะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ ส่งมาให้คุณนะ มีไพ่ของโชคชะตา แล้วก็มีไพ่ในเรื่องของ กามเทพ แล้วก็เทวดาเป็นคนส่งมาให้ ส่วนคนเก่านะคะ คุณไม่ต้องไปรอ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ปล่อยให้เขา ลงเบื้องล่างไปนะคะ ปล่อยให้เขาออกจากชีวิตคุณไป คือไพ่ใบนี้เขาจะสื่อว่าถ้าคุณยังไม่ move on จากคนเก่าถ้าคุณยังเสียดายเสียดายเทียนหนึ่งเล่มคุณก็จะหมดโอกาสที่จะได้พระอาทิตย์ นะคะ พลังอำนาจและ power ของแสงสว่างที่จะส่องชีวิตเรามันต่างกันนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะ แต่ถ้าคุณเข้มแข็งเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ช่วงนี้กลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง ทำตัวเองให้มีเสน่ห์นะคะ ทำตัวเองให้สวยหล่อ แล้วก็โฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็ออกไปพบปะผู้คน ออกไปท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยวคุณจะเจอเขานะ คุณอาจจะเจอเขาในสถานที่ที่เป็นลักษณะที่ว่ามีผู้คนมากมาย บางกรณีก็คือไปเจอตามโรงภาพยนตร์ ตามงานคอนเสิร์ต ตามงานแสดงมหกรรมต่างๆ หรือบางทีก็เกิดจากการไปท่องเที่ยวนะคะ ไปท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะ ประมาณนี้นะ ถ้าคุณเอาตัวคุณออกไปอยู่ในจุดเหล่านั้นน่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอเขาแต่ถ้าคุณน่ะยังจมปลักอยู่กับอดีตนะ แล้วก็เอาตัวไว้แต่ในที่ที่เดิมๆ อย่างเช่น ไปทำงานแล้วก็กลับบ้าน แล้วก็อยู่กับตัวเองเนี่ย ไม่สนใจใครอ่ะ คุณก็จะไม่เจอนะ เพราะไพ่บอกว่าคุณจะเจอเขาในที่ที่เป็นโลกภายนอกนะ เห็นไหม เป็นทุ่งทานตะวัน แล้วก็เป็นที่ที่แบบผู้คนไปเจอกันเยอะแยะนะคะ ต้องออกไปสู่สถานที่แบบนั้น แล้วคุณถึงจะเจอเขา ค่ะ ขอเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ และคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันจริงๆนะ ไพ่ราชินีไม้กับราชาไม้นะคะ เขาเข้ามาเนี่ยเพื่อมอบความรักที่จริงใจให้กับคุณ ลักษณะทางกายภาพของเขาคือการกางแขนออกเนี่ย เขาเข้ามาเพื่อเป็นคู่ของคุณนะ คนเนี้ย โอเค ที่ผ่านมาคุณเคยเจ็บปวด คุณเคยผิดหวังจากคนเก่านะคะ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่ฟ้าเปิด เป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเนื้อคู่มา ไพ่ใบนี้คือไพ่แต่งงานนะคะ เขาส่งเนื้อคู่มาให้คุณ นะคะ และคนคนนี้จะเป็นคู่ที่เข้ามาแล้วจริงจัง พัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นแต่งงาน ยินดีด้วยนะคะ ปีนี้คุณกำลังจะเจอเนื้อคู่ ขอแค่คุณเปิดใจและพาตัวเองไปสู่ในจุดที่คุณจะได้เจอเขาคนนั้น ใครที่ชอบคำทำนายนี้อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ